ก็จะได้มาหาเข้าสวนผักสวนครัวล่ะครับนี่ มาเก็บเอาใบชะพลู ยอดใบชะพลูอ่อนๆนี่เนาะ อืมแต่ว่ากับบ่ค่อยงามเท่าไรมันเริ่มเบิดหน้าฝนแล้ว ใบก็มีแต่ใบน้อยๆเนาะ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับนี่ ใบก็หอม พอดีพอดีแหละเอาใส่แกงหอยนี่ครับมาตั้งน้ำหัวกะทิครับนี่ มาตั้งให้เขาแตกมันออกเนาะ มันมะพร้าวหัวกะทิ จะได้ใส่แกงหอย แกงหอยขมแกงหอยจูบนา จะได้มันๆก็ขึ้นอยู่กันเนี่ยน้ำหัวกะทินี่แหละครับ ใส่พริกแกงลงไปครับปรุงเครื่องตามชอบอ่าใส่น้ำปลาลงไปนี่เพิ่มความเค็มน้ำปลา
เรื่องเรื่อง
ใส่น้ำปลาร้าลงไปตามชอบตามมักเนาะครับผมนี่ กินหอมก็ขึ้นก็น้ำปลาร้านี่แหละจะได้แซ่บได้นัวเนาะอ่าคนๆให้เข้ากัน สีสันจัดจ้านกระฉูดตาขึ้นมาเลยครับนี่น่าแซ่บแท้มื้อนี้มาใส่ผงนัวลงไปนิดหน่อย ขยายลิ้นขยายปาก เพิ่มความแซ่บขึ้นมาโอ้นัวนัวเลยครับนะใส่หอยขม หอยขมหอยจูบนาเลยครับโอ้ยหลายกันด้วยนี่นะกระบะใหญ่ๆนี่ครับนี่
หลายคน
ว้าวนี่เลยครับหอยนี่แกงหอยนี่ของมักของชอบครับนี่เทใส่ไปเลยจะได้สุกเร็วๆตัวนี่จะได้เข้ากันกับน้ำกะทิน้ำพริกน้ำแกงหอยนี่ครับนั่นแล้วสีสันกินอยู่ง่ายๆแซ่บๆเมนูประจำบ้านนะครับ บ้านชนบทเฮาครับมาได้ใส่ใบชะพลูโอ้โหใส่หลายๆเลยนี่ เก็บมาได้พอประมาณเลยเนาะหาเอาแต่ยอดงามๆนี่ครับนี่ใส่ไปเลยอืมนี่คนๆให้เข้ากันให้ทั่วถึงคละเข้าผสมผสานให้เข้ากันทั่วหม้อเลย มาใส่ตามด้วย น้ำหางกะทิ นี่ พอท่วมตัวหอยนี่เนาะ ที่ได้มีไว้สดกินก็เข่าน้ำนี่น้ำแกงหอยเนี่ย โอ้โหสีสันชวนหิวขึ้นมาเลยได้กลิ่นกะ หิวแล้วครับนี่ แนวอยู่แนวกิน มื้อนี้เนาะ โอ้โหเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมี เมนูฝีมือบ้านๆแซ่บมาแต่น้อยนะครับนี่เคยกินมาแต่น้อยแต่นานแต่
กลัวมันสิเปื่อย
นู่นนะครับอยู่นาก็หางมหอยมาแกงกินก็แซ่บมาตลอดครับ
แดงโง่เลย
มาจะได้มาชิมรสชาติ โอ้แซ่บนัวพอดีหรือยังร้อนๆเลย
ปลาร้าสามช้อนพอละ
เบาๆให้เย็นๆจักหน่อยครับเนี่ย
ปลาร้า ปลาร้านี่ก็ใส่แซ่บ
อืม นัวๆแซ่บๆพอดีเลยครับ
พอดีเลย พอดีสิ
พอดีพอดีพร้อมอยู่พร้อมกินแล้วครับนี่
พักเกลือยัง
กลิ่นหอมมากๆเลย
พักเกลือ
มาครับผมมาใส่ปิดท้ายใบโหระพานี่ใส่ลงไปเลยได้กลิ่นหอมหอม กลิ่นหอมใบโหระพานี่แซ่บแซ่บเข้ากันเข้ากันครับ โอ้แกงหอยนา หอยขมหอยจูบ สีสัน จำจำ สุดยอดมือนี้ครับ
แซ่บพอดีละ เอาละ
มาครับผมเดี๋ยวมาตักใส่ถ้วยใส่ชาม พร้อมอยู่พร้อมกินโอ้ย หอยกะ หน่วยใหญ่ๆอยู่ครับนี่ มีหน่วยใหญ่หลายอยู่ นี่นี่ชิ้นนี่แห้งใหญ่ฝาเปิดกว้างสุกพอดีเลยนี่ ก็ตัวกลางๆกำลังกินงามๆกินแซ่บๆนี่ครับนี่ โอ้ ตัก ใบชะพลูมาหลายๆเลย อืมแซ่บนัวกินหอมกินหอม อืมเอาน้ำไปสดหลายๆจังหน่อย แค่ตักซื่อๆก็กินหอมน้ำลายไหลแล้วครับนี่ โอ้สีน้ำแกงนี่จัดจ้านมากๆ จัดจ้านนัวนัว นี่แหละครับ อืมนู่นแล้วพร้อมอยู่พร้อมกิน มาโรยตามไปด้วยใบโหระพาสดสด เพิ่มสีสันความหอมขึ้นมา นู่นแหละครับ มาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินอยู่แซ่บๆนำกันครับผมมื้อนี้เนาะ แกงหอยจูบหอยขม หอยนาของแซ่บประจำ แซ่บทุกเวลาที่ได้กินครับ